ว้าแต่สอนบักหอยนาไหม มีแต่หน่วยงามๆเลย เพิ่นขายโลจังไดครับมัน
อันนี้โลห้าสิบบาท อันนี้หกสิบบาท
อ๋อโลห้าสิบบาทครับห้าสิบบาทลูกพอดีนะลูกใหญ่ๆนี่จะหกสิบบาท มื้อนี้แม่ขายเท่าไหร่ครับปูนาเนี่ย สามสิบบาท ช่วงนี้โลละสามสิบเด้อพี่น้องครับปูนา เจ้าเก่าเจ้าเดิมปูงามๆคือเก่าบรรยากาศตลาดนัดเช้าครับตลาดนัดเช้าอำเภอ ธาตุพนมจังหวัดนครพนมเช้านี้ผมอยู่ตลาดนัดเช้า อำเภอธาตุพนมครับจังหวัดนครพนม ตลาดนัดเช้าอำเภอธาตุพนมจะมีทุกเช้าวันจันทร์และเช้าวันพฤหัสบดีนะพี่น้องครับ มาเมื่อนี้ฝนตกลิ่นๆคือเก่าครับบรรยากาศฝนตก ฝนตกรินฝนตกปล่อยๆ ไปเดี๋ยวเราชมบรรยากาศน้ำกันครับพี่น้องครับว่าเมื่อนี้ พี่น้องทั้งเล่าเฮาเพิ่นเอาสินค้าอีหยังขึ้นมาขายทางบ้านเฮาเนี่ยครับ เพิ่นยังสิย้ายสินค้าบ่ทันแล้ววันใดเด้อพี่น้องเดี๋ยวเฮาเลาะเบิ่งน้ำกันก่อนครับ เพราะว่าเพิ่นเปิดหกโมงตอนนี้ตีห้า ตีห้าห้าสิบแปดแล้วครับจักหน่อยจักหน่อยเพิ่นก็มาเต็มที่ ป๊อดนี่แม่ห้างต่อพี่น้องครับช่วงนี้ห้างต่อได้สิหลายแหน่จักหน่อย กลางต่อหอยนา ที่หอยนาหอยบ้านเฮาเอิ้นหอยขี้กระต่ายฮะนะ มาเป็นกระสอบกระสอบป๊อดตุนพี่น้องข้างหลังเพิ่นไหม หลายคักหลายแน่ โอ้สอบบักหอยพี่น้อง ป๊าดตาสะอ่อนครับบักหอยนาไหมหอยนาหอยขี้หอยเดือก็มีตัวนี้ ป๊าดพูนะ เป็นกระสอบกระสอบเลย ตัวนี้หอยหอยขี้กระต่ายครับตัวนี้
อันนี้หอยบักหอยเดือ
มาเป็นกระสอบเลย
ขี้โปมใหญ่ใส่ขี้แล้ว
เพิ่นขายเป็นกิโลบ่บ่หอยอันนี้ บ่หอยเดือ บ่าวต้นว่าหยังเนาะทางพุ่น อ๋อเรือ น้ำมันขึ้นอู้ น้ำขึ้นหลายแท้ บ่ได้มาสองอาทิตย์น้ำป๊าด
ปีนี้ขึ้นหลายบ่พ่อ ขึ้นหลาย ทุกปีบ่ขึ้นบ่นี้นี่ซั่น
ป๊าดพี่น้องครับบรรยากาศมื้อนี้ครับอยู่ตลาดนัดไทยลาวอำเภอธาตุพนมครับจังหวัดนครพนมแหม น้ำมันขึ้นหลายพุ่นนะ ป๊าดติโต โอ้ยเป็นขนอีหยังขึ้นมาเนี่ยพุ่นนะ คักหลายพี่น้องครับ
คือคักหลายมื้อนี้ได้บรรยากาศอีกแบบนึง
บรรยากาศสุดยอดอีหลีครับน้ำมันขึ้นสูงขึ้นหลายครับ แอดมินมาหลายรอบแล้วบ่เคยเห็นบรรยากาศแบบนี้จักเทื่อ คักขนาดพี่น้องครับโอ้ย มีแต่เรือลำบักใหญ่ๆเลยครับ พูน อ๋อสินค้าเต็มลำเต็มลำเลย ได้เลยไอ้เจหมดไปเท่าไหร่
แต่ว่ามีหยังมันสิมีอั่นเครือตดหมา เห็นบ่
<laughs> เออ
มีเครือตดหมาเด้รู้จักบ่บ้านบ้านเราเอิ้นหยังเหรอ
อืม คือกัน
เครือตดหมาคือกันบ่
ป้าดบรรยากาศแบบนี้
ปาดเลย
สุดยอดบรรยากาศอีหลีครับตลาดนัด
นี่แหละพี่น้องครับ บรรยากาศทุกเช้าวันจันทร์และก็วันพฤหัสบดีครับตลาดนัดไทยลาว
ไทยลาว อำเภอ ธาตุพนมจังหวัดนครพนมครับ
ธาตุพนมครับจังหวัดนครพนม
ป้าดผลเรือกำลังเข้ามาอีก
ผมมาหลายรอบแล้วก็บ่เห็นบรรยากาศจั่งซี้เดะครับตอนนี้น้ำมันขึ้นหลาย
บรรยากาศแบบนี้ หาเบิ่งยากครับพูดนะ มาหลายรอบแล้วเราบ่ได้บรรยากาศแนวนี้นะครับรอบนี้บรรยากาศคักอีหลี พูนพูนนะ
อันนี้อร่อยแต่มันยังแหนบ่นะเขาเจ้าขนมา
สุดยอดบรรยากาศครับตลาดนัดไทยลาวอำเภอธาตุพนมครับจังหวัดนครพนมมื้อนี้ได้เห็นบรรยากาศแบบนี้ครับเพราะว่าน้ำมันขึ้นสูง
กุ้งหอยปูปลาผักกะแยง
ว้าตะสอนพี่น้องทั้งลาวขนสินค้ามาขายครับ
หน่อไม้ พู้นน่ะบักหอยเด้อครับพู้นน่ะเป็นหอยหลายหลาย
พี่น้องครับสอบบักหอยหน้าด้วยพุ่นนะ
หอยหลายแรง
สอบบักหอยหอยหน้าหอยขี่กระต่ายหอยหอยเดือครับช่วงนี้ครับ
ออนซอนบรรยากาศ เบิ่งบักหอยเขาเจ้า มีแต่บักหอย
สุดยอดบรรยากาศขนาดเลยครับพี่น้องครับเมื่อนี้ตลาดนัดไทยลาวอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมน้ำขึ้นหลายครับ ผมมาหลายรอบแล้วบ่เห็นบรรยากาศแบบนี้บรรยากาศแบบนี้ อ๋อสะออนสะออนพี่น้องบ้านเฮาพุ่นนะ จักแบกหยังคนหยังมาขายแน่
จักมันหยังแหน่โอ๊ยผู้น้อยๆคือเก่งแท้น่ะ
แบกกระสอบบักหอยเด้อ
กระสอบบักหอยบ่นั่น
หอยเดือเด้อเนี่ยของเพิ่น
แม่นบ่
หน่วยบักใหญ่เห็นบ่
คืออยู่ หอยเดือเขาเจ้าขาย แปดสิบบาท
อืมโลละ
โลละ
พุ่นนู้นหน่อยๆแน่ๆแบกสอบแบกกันนะ
สาวน้อยครับนี่
เบิ่งครับบรรยากาศพี่น้องทั้งลาวเฮาขนสินค้ามาขายไหม ฮะ โอ้ แบกกล้วยแบกใบตองพุ่นนะหาบผักหาบหญ้าครับแบกบักฮงบักหอย บรรยากาศสุดยอดอีหลี เป็นพวกหอยนะครับหลายมันนี่เราไปเบิ่งน้ำกันครับ ไปเดี๋ยวเราชมบรรยากาศน้ำกัน สุดยอดบรรยากาศอีหลีครับมื้อนี้ ถือว่าบรรยากาศแบบนี้หาเบิ่งยากแหน่จักหน่อย แต่เก่าน้ำมันจะอยู่ลุ่มๆนะครับเพิ่นก็จะต้องขึ้นมาตรงท่านั้นก่อน แต่ว่ามื้อนี้ได้มีโอกาสเห็นพี่น้องทางลาวเฮาเพิ่น แบกเพิ่นขนสินค้ามา ป๊าดตรงหน้าด่านครับคักแน่แท้ คนหลายแฮงไหม พี่น้องลาวเฮามาหลายๆครับสงสัยเพิ่นดำไร่ดำนากันแล้วล่ะช่วงนี้ แล้วเพิ่นได้หยังขึ้นมาขายแหน่พุ่นนะ อ๋อคือคักขนาดเลย เป็นหอยเป็นปูแล้วครับมื้อนี้ปะเดี๋ยวไปชมน้ำกันครับ บักหอยก็หลายปูนาก็หลายป้าดผีปูนาไอ้เก่ง ปูนาปูนาครับ คักขนาดเลย ป้าดสุดยอดกระสอบปู ปูนาพี่น้องพี่นะ ป้าดตะโซมาหลายคักหลายแน่แท้ พูดน้ำน้ำเพื่อนพุ่นกับแม่นแต่กำลังเสียวไปใหญ่
ขึ้นหาบขึ้นหาบเลย
เออหาบเอาเลยเหรอครับ
เออตัวแดงๆใหญ่ๆครับเดี๋ยวต้องไปเบิ่งว่ามื้อนี้เพิ่นขายโลเท่าไหร่
เพิ่นกำลังหาบไปครับ เรากำลังหาบ แมงจีปมบน
หลายแฮง
<laughs> จีปมก็เต็มอยู่พุ่นพี่น้องครับพุ่นนะ
นะ เฮ็ดไว้ออกันอยู่ข้างหน้าด้าน
อ่อนซ่อนอ่อนซ่อนสินค้าครับพุ่นนะจักเป็นหยังเป็นหยังพี่น้องครับอ๋อเพิ่นกำลังเรียงขึ้นมาไหม โอ้ พี่น้องทั้งลาวเฮาหลายแท้มาเนี่ย เพิ่นดำให้ดำหน้าแล้วครับช่วงนี้คนหลายครับ เออไปแล้วไปแล้วแล้วหาบอีปูไปแล้ว ป๊าดหาบกระปูได้อพี่น้องเนี่ย จักเป็นหยังเป็นหยังเนี่ยครับพุ่นนะ พี่น้องทั้งลาวเฮากำลังเอา สินค้ามาขาย สอบปูสอบหอยครับพี่น้องครับไปไปเบิ่งน้ำกันว่าข้างในเพิ่นเอาหยังมาขายเนี่ย
เดี๋ยวกำลัง
ได้บักหอยพอหรือหยังกัน
หาหม่องลงบ่ได้บานนี้โอ้ คักขนาด
ได้หน่อยได้สอบมีหยังบ่ บักลาได้สอบหยังแล้วนั่น สอบหอยบ่เนาะ อ่ามาเกียงแต่หลังจนเอ็น อ๋อแล่นละ ว่าพี่น้องครับเขาไปเบิ่งว่า พี่น้องทั้งเราเฮาเพิ่นได้หยังมาขายเนี่ยแอดมินเห็นก็สิเป็นหอยเป็นปูเด้อครับหลายแห่งนะ บ่รู้ว่าเพิ่นขายโลเท่าไหร่มื้อนี้ หมาก หมากอีหยังก่อนฮะเริ่มซื้อแล้วสิเปรี้ยวๆแหน่จักหน่อยนะ
บักเบนบักเบนก็หน่วยใหญ่แท้
<laughs> บักบัก
คือได้เห็นแต่บักเบนเนาะซ้ำปูมือนี่เนาะ
บักเบียนพันบักเบียนพัน
บักเบนใหญ่เคยกินแต่ซ้ำปูมือบิ๊กก้อยนี่แหม
หน่วยบักใหญ่
เบนใหญ่พี่น้อง
ไป เดี๋ยวรอเข้าไปพี่ครับ
เหมือนคุณเห็นอีหลี บักเบนใหญ่แล้ว
ว้ามันนี่คือส่งคนหลายทั้ง
เอาคนแล้วให้แล้วหน้าล่ะเด้
แม่นบ่
กองฝนฟ้าก็ดีมันบ่ล่ะเพิ่นก็บ่ยึดแนวมาขายแหม
เออดำให้ดำหน้าแล้ว
แต่ว่าตอนนี้เฮาสิลงไปได้บ่แค่นั้นห่วงนี่แต่เก่า
โอ้ย
เทอีปูล่ะเขาบ่ได้เด้อ
จังหวะพูนะจักเขียดจักปูจักอีหยังอู้เต็มเลย ว้าดพูนะ
น้อยๆก็ยังบ่ทันได้หม่องลงอยู่จื้อบ่ได้
ยังแบกว่าท่านเห็นหมองลงอยู่ ไปพี่น้องครับเดี๋ยวรอเบิ่งบรรยากาศน้ำกันครับ แอดมินนั่นเราบ่ได้มาน้ำก็ขึ้นหลายหลายครับมัน
เอาไปอีก
เพิ่นกำลังใหญ่กำลัง สีใหญ่สีเทสินค้าครับ ยังไปได้บ่น้อช่วงนี้ ก็จราจรติดขัดแหน่จักหน่อย <laughs> แม่นสอบหยังบุเนี่ย เพิ่นบ่ทันได้เทอยู่ครับเพิ่นบ่ทันได้เท เดี๋ยวเรามาเลาะเบิ่งนำกัน อ๋อผีห้างต่อใหญ่ รังต่อรังต่อห้างต่อแมงแข้งข้าวสาร ป๊าดแมงแข้งเราไหม สอนครับเพิ่นหาจั่งใดบ่คือได้หลายนะ สินค้าหลายอยู่ครับมื้อนี้สิย่างยากแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องครับ ปูนาทางนี้
ไปทางไหน
จักสิไปไส
โอ้ยเดี๋ยวไปเบิ่งก่อนโลเท่าไหร่วะมื้อนี้ทันได้ถามเพิ่นอยู่เด้อ
เดี๋ยวผม จั่งสิถามราคาให้เด้อครับ เท่าพี่น้องครับเท่ามาเต็มกะละมัง ปลากดกดเหลืองครับตัวงามๆเลย ไหลอยู่เดี๋ยวเราสิไปซอยใดก่อนเนี่ย แอดมินหันหน้าหันหลังแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องครับเดี๋ยวสิพาลงไปพุ่นล่ะให้เพิ่นย่างก่อน ลงลงบ่ทันได้อยู่ครับ ต่อหลุมใหญ่ โลละเจ็ดร้อยต่อหลุมด้วยครับโลละเจ็ดร้อย ท่านนี่ปูนา มีปูนามีเห็ดปวกอู้ยน้ำขึ้นหลายอีหลีตัวนี้ ป๊าดน้ำขึ้นมาฮอดพี่ละ โอ้น้ำขึ้นหลายแฮงครับมัน แมงจีหลอจีปอมมากันสดๆจังซี่เลยครับ ของหลายสินค้าหลายอยู่ครับแต่ว่าคนก็หลายหลายมัน
ไล่อีกแล้วบ่
<laughs> ไล่อีกแล้วครับ <laughs> ครับ
ไล่อีกแล้วบ่เอามาไล่ซื้อๆมันคือดินนี่
<laughs>
ยังอ้วนอ้วนมันคือดินก็ดีนี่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 เบิ่งในนี่ในงามในงาม
ในงามเนาะครับเนาะ ในงามในเต็มขนาดเลย
เต็มเต็มคือคนขายนี่ คนขายก็เฮ็ดอุปุอยู่น่ารัก
<laughs> เพิ่นขายโลจังไดล่ะครับ
โลซาวหาไอ้
เศร้าห้า
จ้ะ
โอ้ยขายถูกอยู่ตัว
เอ้ยเอาสิบโลนะ
อ๋อ ถือว่าถูกเด้อครับ
ซื้อไปขาย
อ๋อ
เพิ่นจะส่งให้นำ
ครับ
ได้
สินค้าทางนี้ราคาบ่แพงพี่น้องครับมาหาไป ขายกำไรต่อก็ได้พี่
เจ้าให้ไลฟ์ท่าอุเทนวันหยัง
หึ
จะไปท่าอุเทนอยู่บ่
ไปมื้อนี้ก็ไปครับท่าอุเทนก็มีวันนี้วันจันทร์กับวันพฤหัสคือกันครับ แม่นตรงกันเลยแต่ว่าท่าอุเทนจะเปิดสายเนี่ยแปดโมงครับทาง ก๋อยก๋อยก๋อยพี่น้องครับก๋อยมาแล้ว โลจังไดแม่ก๋อยทุกมื้อเนี่ย โลละห้าสิบบาท ก๋อย งาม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  อืม มีราคาแบบราคาส่งราคาอย่างนั้นนะครับพุ่นนะ ปูนาก็ยังหลายอยู่ดอกแต่ว่าช่วงนี้ก๋อยครับสิมาหลายพี่ ก๋อยก๋อยก๋อย ของป่า พี่ครับมีแต่ก๋อยได้อพี่น้องพุ่นนะ ว่าสะอ่อน ไหลอยู่ รอเบิ่งบรรยากาศนำกันก่อนครับว่ามีหยังแหน่ แต่ว่าคนหลายคนหลายในจักหน่อยนะ ทางนี้มันกบหน้า หลายแนวอยู่ครับปูนากับมี ปูนาหอยนา ว้าดีปูนาแม่เต็มกระมังเลย ปูนาปูนางามๆ มื้อนี้แม่ขายเท่าไหร่ครับปูนาเนี่ย สามสิบบาท ช่วงนี้โลละสามสิบเด้อพี่น้องครับปูนา เจ้าเก่าเจ้าเดิมปูงามๆคือเก่า ตัวงามๆตัวงามๆครับ โลละสามสิบบาทครับพี่น้องครับช่วงนี้ อ๋อสินค้าหาหลายโพดแต่ว่า พี่น้องบ้านเฮาก็มาหลายวันนี้ <laughs> ไปบ่ได้
บ้านจะขึ้นตั้งก็ขึ้นบ่ได้
อู้เพิ่นซื้อก้อยกันป๊าด ไปเบิ่งเบิ่งครับผมสิพาย่างมาเบิ่งทางพี่เขาก่อนไปบ่ทันได้ไหม
กายเลย
ป๊าดอ่อนซ้อน อ่อนซ้อนอ่อนซ้อนพี่น้องบ้านเฮาซื้อก้อยครับ ก้อยเพิ่นงามงามไหม บรรยากาศคนหลายในจักหน่อยอยู่ครับช่วงนี้ครับ
เออเอาขายแล้ว ตัวนี้ร้อยห้าสิบแม่
ก้อยกำลังมาหลายได้พี่น้องเพิ่นนะ อู้มีปูแดงพร้อม
เอาร้อยสี่ไป
ป๊าดเขาว่าทันได้อยู่
เจ้าสิเอานี่มันเกือบโลพู
ทางนี้แม่นปูนาครับปูนามื้อนี้อยู่ที่โลละสามสิบบาทเด้อพี่น้องครับนะ ตัวใหญ่ๆโลละสามสิบบาท
บ่เบิ่งแม่สิไป
โอ้เขาว่าทันใดอยู่
หอยนี่เราก็เอาเอาไป
แอดมินกับพาหมุนไปหมุนมาอยู่ครับย่างบ่ได้คนหลายแฮงวะ ว่าสิไปซอยนะ หอยเดือก็มาหลายเด้อครับช่วงนี้บักหอยอันนี้หอยเดือน้อยใหญ่ๆคุณพี่น้องครับหอย แต่ว่าไปว่าทันใดอยู่ คนหลายฮะ ตะกะแตนตะกะแตนกับว่าแม่นตะกะแตนเลี้ยงเด้อบ้านเพิ่น ตะกะแตนเขียบน้ำปลา น้ำปลาเข้า โลละบ่ครับ อ๋อเพิ่นขายโลละสองร้อยห้าสิบ ตะกะแตน กามอีปูนา เพิ่นนึ่งให้แล้วตัวนี้ นึ่งพร้อมกินมีฮอดห้างต่อครับ รังต่อหัวหัวเสือ ทางนี้เป็นบักหอยนา ว้าแต่สอนบักหอยนาไหม มันจะหน่วยงามๆเลย เพิ่นขายโลจังไดครับมัน
อันนี้โลห้าสิบบาท อันนี้หกสิบบาท
อ๋อโลห้าสิบบาทครับห้าสิบบาทลูกพอดีนะลูกใหญ่ๆนี่จะหกสิบบาท หอยนาครับ สะออนสะออน หอยนาหอยนาพี่น้องครับเต็มเลย
ไปเลย
ลูกใหญ่ มาเอาไปขายต่อได้เด้อพี่น้องลูกต่อก็หลายครับมันนี่ตัวต่อไหม นี่นี่ต่อหัวเสือครับนะ ต่อหัวเสือ ฝั่งนี้จะเป็นหอยนาหอยนา หอยหอมจังกิโลละหนึ่งร้อยบาทด้วยครับพี่น้อง
สินค้ายอดนิยมก็คือหอย
ช่วงนี้จะเป็นหอยแล้วครับหลายแห้งหอยหน้านี่ไหม ต้นขายกันอยู่ที่โลละห้าสิบบาทหกสิบบาทประมาณนี้ครับ ออกจากซอยนั้นมาได้แล้ว อยากเป็นแออัดในจังหน่อยบางหันนะ หลายอย่างครับปลา ปลากระทงบ่ปลาปากแหลมๆปลา ปลากระทงปลากระทงนะ เหมือนเหมือนปลาหลดแต่ว่ามันปากแหลมมันบ่คือปลาหลดปานใดครับ ปลาน้ำขึ้นหลายปานนี้ พี่น้ำขึ้นจนสิฮอดอันแม่ค้าขายของแล้วตอนนี้ ปลา มาเมื่อนี้น้ำก็ขึ้นหลายแท้ แอดมินบ่ได้มานานแล้วครับ <laughs> เลี้ยงตั๊กแตนบ้านเพิ่นบ่ได้เลี้ยงคือบ้านเฮา เก็บเอาน้ำปลาเลยพี่ครับหอยนา
บ่สิเอาอันแม่งแล้ว
หอยนาหอยนาหลายอีหลีครับบักหอยมื้อนี้ หอยนาหอยหอมตั๊กแตน ที่ห้างต่อก็หลายๆเด้อครับ ตัวต่อของพี่น้องทั้งเรา ช่วงนี้กำลังมา อืมตัวต่อครับ
คอยเบิ่งได้เด้อเฮ้ย
โลบ่ค่อยแพงเด้อครับต่อทางนี้เพิ่นขายกันอยู่ที่โลละห้าร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยบาทประมาณนี้ครับแต่ว่าถ้าต่อหลุมใหญ่เพิ่นขายอยู่ที่โลละเจ็ดร้อยนะ อ่อนซ่อนอ่อนซ่อนปูนาครับ อ๋อมาตัวงามแท้ทางนี้ เพิ่นขายโลจังไดแม่นี่ สี่สิบ
จ้า
อ๋อโลละสี่สิบบาทครับตัวใหญ่ตัวงามเอาไปดองพี่น้องครับ พี่น้องบ้านเฮากำลังเลือกเอาคนนะ ปูนาปูนาครับ เออสับอ่อนก๋อยบ้านเพิ่นว้าดก๋อยไหม ก๋อยกำลังมาหลาย
มันมาแบบจริงเลยสิบโล
<laughs> มีก๋อยมีเท่ามีหน่อไม้ครับ อ่าคนหลายมาเนี่ย สุดยอดอีหลีครับบรรยากาศการค้าการขายทางตลาดนัดไทยลาวอำเภอธาตุพนมครับเพิ่นมีทุกเสาร์วันจันทร์และเสาร์วันพฤหัสบดีครับ อันนี้เป็นเนื้อหมูป่า
เจ้าคือได้แม่งแข้ง
หมูป่าโลละร้อย มีหมูป่ามีน่องงัวน่องควายครับโอ้แต่ว่าอย่างยากเด้อพี่น้องครับสินค้าบางอย่างก็บ่ค่อยได้ถามราคาให้นะ เบิ่งจังซี่แอดมินถามนี่นะครับไปก็ยังไปยากเลยพุ่นนะ อ่ายืนสอเพิ่นไหลก็บ่ได้
ตายตายตาย
เพิ่นย่างมาต่ำก้นนะนะ
หอมไม่ได้อะนะ หอมแมงแคง
เดี๋ยวนะ
ตาตำป่น
หางต่อโอ้หอมแมงแคง
หอมแมงแคง
รังต่อรังต่อ น่องงัวครับน่องงัวโตลูกต่อเนี่ย ร้อยหนึ่งเด้อเนี่ยหนึ่งร้อยบาทครับอยู่ในใบตอง
ไม่ได้ว่าค่าได้ดีใจบ้าง
ต่อหลุม ต่อหลุมตัวใหญ่ๆผมถ่ายสินค้าให้เบิ่งก่อนเด้อครับมื้อนี้ คือสิบ่ทันได้ถามราคาให้ปานใดนะ กล้ามอีปู ลูกต่อ อ๋อเป็นแกะให้แล้วร้อยหนึ่งบ่ครับแม่นะ ร้อยเดียว อืม ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งหอมหอมแม่แล้ว ร้อยเดียวเท่านั้น อยากได้อยู่ครับแต่ว่าสิไปทางผุนมันบ่มีหมองขวานะ เอ้าต่ำกันสนั่นอยู่ นี่ปลากดสดสด ปลากดสดสด โลละแปดสิบบาทครับโอ้อ่อนซ้อนน้ำไหม ว้าบรรยากาศมันพี่น้องทั้งลาวสงสัยเพิ่นดำหน้าแล้วครับ คนมาหลายมั้ยมันเนี่ย
เออ ตลาด
คนหลายแน่นเอียดเลยครับมัน เอาพี่น้องครับนี่แหละบรรยากาศ ตลาดนัดไทยลาวครับอำเภอธาตุพนมครับจังหวัดนครพนมเป็นมีทุกเสาร์วันจันทร์และเสาร์วันพฤหัสบดีครับ